รัชกาลที่ 5 กับหวยรัฐบาลไทย เลขไหนออกไปแล้วบ้างไปดูกัน รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงอนุญาตให้มีการออกลอตเตอรี่ครั้งแรกในประเทศไทย เมื่อวันที่ 20 กันยายน พศ 2417 ประวัติรัชกาลที่ 5 พระราชสมภพวันที่ 20 กันยายน พศ 2396 สวรรคตวันที่
ส
23 ตุลาคม พศ 2453 453 ออกไปแล้วนะ วันที่ 1 สิงหาคม พศ 2566 รางวัลที่ 1 260453 ถวายพระเพลิงวันที่ 16 มีนาคม พศ 2454 พิธีราชาภิเษกครั้งแรกวันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2411 411 ออกไปแล้วนะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2566 รางวัลที่ 1 297411 ราชาภิเษกครั้งที่ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2416 คริสตศักราช 1873 873 ออกไปแล้วงวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 2566 รางวัลที่ 1 025873 แล้วงวดนี้จะออกอะไร 396 853 454 911 ก็ขอให้ออกเลขที่ซื้อ